ทำไปเรื่อยๆนะคะ ขั้นตอนง่ายๆแบบนี้ทำเองที่บ้านง่ายๆ น่าทานด้วยค่ะ พิซซ่าหน้ากุ้ง เจ๊ปานก็จะเอากุ้งมาแกะเปลือกแล้วก็เอาไปเข้าไมโครเวฟให้มันสุกแบบนี้ก่อนนะคะ เวลาอบจะได้สุกง่ายๆ แล้วก็วัตถุดิบเขาน้อยมากเลย ก็จะมีน้ำมะเขือเทศ แล้วก็มีหอมหัวใหญ่ก็เหลือแค่เสี้ยวเดียวอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ไม่เยอะ แล้วก็ใส่เนื้อมะเขือเทศหน่อยนะคะ แล้วก็ชีสค่ะ อันนี้ก็คือขนมปังเป็นโฮลวีตหรือเป็นแบบธรรมดาก็ได้นะคะ เรามาเตรียมในส่วนของผักที่จะเอามาใส่ น้ำหมักของพิซซ่าก่อนนะคะ ก็หั่นมะเขือเทศให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ เวลาที่จะสุกก็จะง่ายด้วยค่ะ หั่นหอมใหญ่นะคะ ซอยเลย ปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วก็เอามาซอยนะคะ แล้วก็มาเตรียมน้ำพิซซ่ากันนะคะ ราดมะเขือเทศลงไปเลย ซอสมะเขือเทศนะคะ เอาที่ต้องการเลยค่ะ แล้วก็ ใส่หอมใหญ่ที่เราหั่น มะเขือเทศ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้าเนื้อกัน ได้แบบนี้แล้วก็เอาซอสที่ได้ มาใส่ทาขนมปังแบบนี้เลยค่ะ ทาให้ทั่วๆนะคะ แล้วก็โปะเนื้อกุ้ง ประดับเพิ่มความสวยงาม แล้วก็เพิ่มโปรตีนด้วยค่ะ ได้แบบนี้แล้วก็ โปะชีสลงไปเลย ใส่เยอะๆเลยนะคะ ทำทานเอง ทำไปเรื่อยๆนะคะ อยากทานกี่แผ่นก็ทำไปเลย แบบนี้ต่อยอดทำขายได้เลยนะคะเพื่อนๆ เมนูของเด็กๆ ผู้ใหญ่ก็ชอบค่ะ ทำง่ายทานง่าย ใส่เป็นเนื้อทูน่าบ้างก็ได้นะคะ ทูน่ากระป๋อง อร่อยเหมือนกัน เสร็จแล้วก็โปะชีสเลยค่ะ หน้าตาดีมากเลย น่ากิน พิซซ่าขนมปังง่ายๆ เสร็จแล้วก็เอามาใส่ในหม้อทอดเลยนะคะ หรือเอาไปจี่ในกระทะ หรือเอาไปวางในเตาอบที่มีแบบไหนก็ได้นะคะ อบที่ความร้อนประมาณสัก 100 120 ได้นะคะ เวลาไม่เกิน 5-10 นาที แป๊บเดียวนะคะ ก็ได้พิซซ่าหน้าตาดีแล้ว ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทานกี่แผ่นก็ทำไปเลย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พิซซ่าขนมปังหน้ากุ้งกับทูน่า ส่วนที่เหลือทำเอาไว้ก็สำหรับเอาไว้อบ ใครอยากทานก็เอาไปอบได้เลย เจ๊ปานขอตัวไปทานพิซซ่าก่อนนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนง่ายๆแบบนี้ทำเองที่บ้านง่ายๆ น่าทานด้วยค่ะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัวในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ